ข้อถัดไปนะคะ ต่อไปข้อนี้เกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือดเนาะแล้วก็ขับถ่ายไปด้วยในตัว ถามว่าเส้นเลือดใดที่ออกซิเจนสูงที่สุด และเส้นเลือดใดที่มียูเรียมากที่สุด ออกซิเจนสูงที่สุดเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องเป็นออกซิเจนที่ต้องเป็นเลือดที่แบบเพิ่งฟอกจากปอดอะแล้วกำลังจะกลับมาที่หัวใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเส้นเลือดอะไรเอ่ย เป็นเส้นเลือด pulmonary vein ซึ่งฟอกจากปอดเสร็จและกำลังกลับมาเข้าหัวใจ ชื่อ vein ก็จริงนะ แต่ว่าเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงที่สุดเลย เพราะว่าเพิ่งฟอกจากปอด ปกติแล้วเนี่ย ไอ้เจ้า pulmonary vein ออกจากปอดแล้วก็จะมาเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย เพราะฉะนั้นเราลองดูซิเหลืออะไรบ้างนี่แทบจะเหลืออยู่ข้อเดียวเลยนะ ส่วนเส้นเลือดที่มียูเรียมากที่สุดเนี่ยนะ ก็จะเป็นเส้นเลือดที่เราเรียกว่า renal artery ซึ่งกำลังจะนำเลือดไปฟอกที่ไต นำเลือดไปฟอกที่ไต เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็จะตอบข้อขอไข่ ถ้าเรามาดูไอ้พวกเส้นเลือดเนี่ยนะคะ pulmonary vein ต้องคู่กับอะไรเอ่ย pulmonary vein ก็ต้องคู่กับ pulmonary artery ใช่ไหม pulmonary vein เนี่ยเอาเลือดที่ฟอกแล้วจากปอดกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายหรือที่เราเรียกว่า left atrium ส่วน pulmonary artery เนี่ยก็จะตรงกันข้ามกัน pulmonary artery ก็จะเอาเลือดที่อยู่จากหัวใจห้องล่างขวาหรือ right ventricle ไปฟอกที่ปอดเนาะ อันนี้ส่วนไอ้เจ้า renal artery เนี่ยคู่ของมันคือใคร renal artery คู่ของมันก็คือ renal vein renal artery เนี่ยจะทำหน้าที่เอาเลือดไปกรองที่ไต เพราะฉะนั้นเลือดที่อยู่ใน renal artery เนี่ยนะก็จะมีพวก N waste เยอะ N waste ก็คือพวกขยะที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ อย่างเช่นแอมโมเนีย ยูเรีย uric acid ส่วน renal artery renal vein เนี่ยนะคะ เอาเลือดที่ฟอกเสร็จแล้ว เอาเลือดที่ฟอกที่ไตเสร็จแล้วเนี่ยออกจากไต เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี N waste น้อย มีขยะพวกนี้น้อย